สวัสดีครับ
สวัสดีครับ น้องสกายอยากกินสเต็กนะครับมื้อนี้ จะพาน้องสกายไปกินสเต็กครับ
เนี่ย
ไปกันเลยนะคร
เอาเอาเอากล้องมา
ับ
กังหันลมดูดิ โคตรใหญ่ทุกคนดูดิกังหันลม ใหญ่ไหม วิวโคตรดีทุกคนดูดิ วิวอย่างดีเลย ไปต่อกั
เห็นไหมกังหันลมใหญ่เห็นไหมน่ะกังหันใหญ่เห็นไหม
น ทุกคนเห็นไหม
ใหญ่ไหม
ใหญ่ใหญ่มากเลย ไป
ใหญ่มากเลย
ดูทุกคน กังหันลม นี่ทางไปของเรา นี่กังหันลมกังหันลมครับนี่ ไปต่อกัน จุดเตวะ จุดก่อนนะครับ
ไก่ห่อนแล้วเด้อครับ ร้านสเต็ก
ไม่บอก
ถึงแล้วนี่นะจะถึงแล้วนี่
ที่เรายังไม่ถึง
ถึงแล้วนี่ไงน้องไก่ ถึงแล้วนี่ไง
แล้วครับท่านผู้ชม
ถึงแล้วครับร้านสเต็ก
นะครับทุกคน วันนี้พี่ก็จะพาไปวัด
หอดแล้วครับ
พาไปไว้ไหน กลับกลับกลับ
หอดแล้วครับ
นี่ตรงนี้เลย ประมาณ น่าจะ ประมาณสามทุ่ม
อุ้ยทำไมปิดแรงจัง เอาเหรอ
ทุกคน
ใส่แก้วไหมเอาน้ำแข็งไหม ไม่เอาค่ะ <laughs> ค่ะ เดี๋ยวแม่ค่ะเดินเดินไปชมวิวไป
เดินไปตรงนั้นจ้ะ
ใช่ เดินไปชมวิว มาเร็วมาทางนี้เร็ว
ไปกันครับทุกคน
เดินออกก่อนเลย
มา ตามมาตามมา มานี่เร็วทุกคน ทุกคน มานี่ทุกคน นี่ นี่
เดี๋ยว
มานี่
เออไปเดินเดิน
มานี่เดี๋ยวทุกคนตามมา ตรงนี้ก็จะเป็นตรงที่ นะ แล้วมันก็ชมวิวได้ด้วย เยี่ยม แม่วันนี้ทำไมเขาแต่ง
โอ้อะไรนะเขาปลูกอะไรนะ
ซันตาคลอส
จะปลูกอะไรนะข้าวโพดป่ะ
ไหน
นี่
ไหนบุกไหน ไหน
มานี่มาดูนี่มาดูนี่มานั่งมานั่งนี่ นี่มานั่งจักรยานนี่ นั่งจักรยานได้แล้ว
ขี่จักรยาน
ปั่นปั่นจักรยานกัน ก็นั่งติล่ะ
ไม่ได้นะทุกคนนะตรงนี้ไม่ได้นะ
ก็นั่งได้
ไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้เนี่ย
เออข้างล่าง
มันได้ไหมนะ
อย่าไปปั่นมันจะ มันจะพังแล้วน่ะ
มันได้
โอ้ยอย่าไปปั่นมันจะพัง มันจะพัง
มันได้ ทุกคน
ไปเดินไปตรงโน้นหนุน
ฮะ
ตรงนู้นข้างๆ
มาเล่นสไลเดอร์ก่อน นี่มาเล่นก่อน
อืม
ตรงนี้ตรงนี้คือตรง ตรงตา ที่เขา มันมีปลาจริงๆ ไม่รู้ว่ามัน ตรงนี้ก็เป็นที่ปลานะ
อะไร ออกมาที่ล่ะมาทางนี้ มาทางนี้มาทางนี้
ทุกคนตรงนี้
เออมาไปขี่ม้าน่ะขี่ม้าลายไป
นี่คุณ
ไปขี่ม้าลายน่ะเร็วๆ
ขี่ได้ไหม
มันขึ้นได้ไหมล่ะ ระวังจะตก ระวังตกระวังตก
ไปเลย
ไปวิ่งไปขี่ชิงช้าเลย
ฮะ
ขี่ชิงช้า
นี่จ้ะ นี่จ้ะ
เร็วเร็ว
คิดไม่ได้ช่วยด้วย เหยียบตรงหางมัน
ไปขี่ชิงช้าหน่อย
ก็ขึ้นนี่ ไหนไหน
นู่นชิงช้าใหญ่นะ
ชิงช้าตรงไหน ช่วยชิงช้า อากาศโคตรดี ทุกคนตามไปตรงนั้นตามไปตรงนั้นกันครับทุกคน ตุ๊ดตุ๊ด ตรงนี้คือ ตรงมาแม่ นี่ มาตรงนี้ อุ้ยตรงนั้นเกือบตก ทุกคน
นู่นนู่นนู่นวิ่งไปตรงโน้นเดินไปตรงโน้นสะพาน
ตรงนั้น
มากลับมากลับมา สเต็กได้แล้วกลับมา ไปไปกินสเต็กกัน
ฟองถ้าเราลงไปน่าจะลึก
เออเดินไปเดินไปไปกินสเต็ก มามาไปไปสเต็กได้แล้วมา มาเร็วมาเร็วมาเร็วสเต็กได้แล้ว
ไปกินสเต็กกัน
นั่งมานั่งมานั่ง นั่งกับน้องหมีนี่ มานั่งกับน้องหมีนี่เร็วๆ จะไปทำไมนี่มานั่งนี่จะได้แล้วสเต็กนะ ก็ไปเข้าห้องน้ำก็เดินไปจ้ะนะ สเต็กมาแล้วครับ กินกันเลยครับ
แม่ไม่กิน
ไม่กินเลย กินเป็นไหมล่ะ <laughs> กินเป็นไหม
ร้อน
ร้อน นั่งดีๆนั่งดีๆเอาขาลง นั่งดีๆนั่งดีๆ
อันนี้มีปลอมนะ มีปลอม
เขาเรียกมีดหั่นสเต็ก ปาดให้มันขาดที่หลังมันจะขาด ปาดให้มันขาดซะก่อน เอาน้องกายบ๊ายบาย บ๊ายบาย